ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Johnrider ครับผมวันนี้ครับจะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของท่อไทเทเนียมมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเพราะว่าณช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าท่อไทเทนี่ฮิตมากๆเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับมันมีในเรื่องของการทำที่หลายๆคนไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้วมันมีความยากมันมีความง่ายด้วยนะครับเช่นในเรื่องของการเชื่อมต่างๆนานาการดัดต่างๆนานานะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนั้นมาดูความรู้กันดีกว่าว่าท่อไทเทนั้นมันเป็นอย่างไร แล้วมันเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่าในการที่จะหางานอย่างเงี้ย สวยๆแบบนี้นะครับเอามาเชื่อมเอามาทำแล้วเอามาทำให้รถเราหล่อขึ้นนะครับอย่างเช่นณขณะนี้พวกแนวฮาร์เลย์เนี่ยใส่ไทเทนั่นเลยนอกเหนือจากในเรื่องของฮาร์เลย์ก็มีหลายๆรุ่น แต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับอยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับก็คือน้องบิ๊กซาเวียนะครับบิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอน
ครับคือช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ครับในเรื่องของท่อไทเทเนียม
ครับพี่
ฮิตกันมากเลย โดยเฉพาะแบบว่าแนวรถเล็กๆทั้งหลาย
ใช่
อย่างเช่นพวกแนวของ Honda Lead Honda Forza ใส่แต่ท่อไทเทมา
ใช่ครับ
แต่เนื่องจากว่ามันก็มีเขาเรียกว่าหลายๆอย่าง ที่ไปใส่แล้วเอ้ยทำไมแป๊บๆท่อมันหักท่อมันขาด คือหลายๆคนก็แบบว่าเซ็งก็เลยไม่อยากจะใส่กัน
ครับพี่ ใช่พี่
ถูกไหม
ใช่
วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอความรู้กับบิ๊กเพราะว่าเห็นว่าบิ๊กทำท่อไทเทมาเยอะมาก แล้วก็
ได้ครับพี่ยินดีครับ
งานที่บิ๊กทำแต่ละคันแต่ละคันนี่คือสวยหมดโดยเฉพาะงานฮาร์เลย์
อืม ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ใช่ไหม อย่างตอนนี้เนี่ยก็คือเนี่ยอย่างสองคันนี้ก็คือลูกค้าเอามาทำเลย
ใช่ครับพี่รอทำอยู่ครับพี่
รอทำอยู่เลยนะครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นฮาร์ลีย์ดวิสันต้องจอดรอทำประมาณ3 ถึง 7 วันขั้นต่ำประมาณนี้ครับ
คือแล้วแต่ความยากความง่าย
ใช่ครับ
อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้เพื่อนๆดูในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องท่อไทเทแล้วกัน
ได้ครับพี่
นะอย่างแรกก่อนเนี่ยคันนี้คือกำลังขึ้นแบบเพื่อที่จะทำการใส่แล้วก็เชื่อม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 ถูกไหม
ใช่ครับพี่
งานท่อไทเทเนี่ยอย่างอันเนี้ย นี่คืองานที่เพื่อนๆเห็นนี่คือถ้าเกิดดูจริงๆแล้วมันเหมือนกับสแตนเลสเลยนะ
ต้องชำนาญแล้วแบบ สังเกตแบบ จริงๆอ่ะพี่
อืม
ถึงจะดูรู้แต่ถ้าเกิดว่ามันได้มีรอยเชื่อมหรือว่าแบบว่าเจอความร้อนนะครับ
อ่า
มันก็จะค่อยๆ
แตกต่างเลย
แบบแตกต่างใช่พี่แตกต่างออกมา
อ๋อ ดังนั้นความหมายคือตัวของไทเทเนี่ยในเรื่องของวัตถุดิบของมันเองเนี่ยมันก็คือทำออกมาแล้วใกล้เคียงกับสแตนเลสหรือว่าอาจจะเป็น
ใช่พี่มันได้รูปทรงถ้าถามถ้าคนทำ
อืม
จริงๆรูปทรงหรืออะไรอื่นๆมันก็ได้เหมือนกันหมดเลยพี่มันต่างที่
อืม
material อย่างเดียว
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเป็นอลูมิเนียมอ่ะก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆ
อ่า
ใช่ครับพี่ไทเทเนียมจะคล้ายๆอลูมิเนียมตรงที่ว่าเขาจะรวมกันอย่างอื่นไม่ได้เลย
อืม
เขาต้องรวมกับตัวเขาเองเท่านั้น
คือเชื่อมกับเหล็กกับสแตนเลสก็ไม่ได้
ใช่พี่ใช่ คือถ้าเกิดคนไม่มีความรู้แล้วเอาสแตนเลสมาเชื่อมใส่
อืม อ่า
ตัวงานชิ้นงานมันก็จะเสียไปเลยพี่พอพี่เชื่อม
เอาเหรอ
สมมติกดแปะมันติดใช่ไหมพี่
อ่า อ่า
มันจะแตกดังเป๊ะ มันจะแตกให้เราเห็นเลยพี่
อืม อ่าฮะ
แล้วแต่มันก็มีคนที่แบบ ยังไม่เข้าใจยังฝืนเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยก็มีพี่
อ่า อืม แสดงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ขี่รถแล้วเกิดว่าท่อไทเทไปกัดขาดกลางทาง
ใช่ต้องถามเขาแบบว่าหรือไม่ก็อันนี้เป็นความรู้ที่อยากแนะนำเลยก็
ไปร้าน อ่าฮะอ่าฮะ
คุยกับช่างเขาบอกว่าแบบเชื่อมมาเชื่อมได้พี่ใช้เชื่อมอาร์กอนปกติอะไรประทังให้กลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าอย่าลงลวดสแตนเลส
อ
ห้ามื
ม
ใส่เนื้อสแตนเลสเข้าไปในตัวเขาเด็ดขาด
อืม
คือถ้าเกิดว่า สมมุติตัวคอท่อ
อืม
มันแตกมีปัญหา
อืม อืม
แล้วจำเป็นต้องใช้ลวดเพื่อเติมเนื้อจริงๆอ่ะก็สามารถเอาลวดที่แบบจากหูสปริงจากอะไรเลาะไปใช้ก่อน
อืม อืม อ
อะไรอย่างนั้นก็ได้พี่ถ้าแบบมันยังพอมีอะไรอย่างเงี้ย
ืม คือขอให้เป็นเนื้อไทเทเหมือนกันโอเค
ไทเทเนียมเนื้อมันเป็นไทเทเนียม ตัวแป๊บเขาเองก็ประทังได้พี่
อ่าอ่า
คือบางทีสมมุติว่ามันขาดตรงนี้แต่มันยังมีจุดที่แบบ
ครับ
ไม่ได้เป็นระยะความยาวหรืออะไรคือสวมอยู่ในปลายท่อเราก็สามารถตัดออกแล้วทำเป็นเส้นให้มันเป็นลวดไทเทเนียมอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วเอามาใช้อย่างนั้นก็ได้พี่อันนี้คือ
ลักไก่เอา
ไม่ได้แบบว่าสอนให้ไปทำอย่างนี้แต่ว่าคือถ้าเกิดมัน
อ่าอ่า มันจำเป็นน่ะ
จำเป็นจริงๆใช่
อ่าโอเค
ดีกว่าไปลงลวดสแตนเลสใส่มันแล้วมันก็จะเสียหายทั้งหมด
โอเค คือมันร้าวแตกเลย
ใช่พี่
โอเค งั้นถามต่ออย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของวัสดุที่เป็นไทเทเนียมเนี่ย
ครับพี่
คือมันราคาสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าถามว่าถ้าในเกรดเดียวกันหมายถึงว่าในความหนา
อืม อืม
เท่าสแตนเลสสมมุติว่าหนาสักมิลครึ่ง
อืม
ไทเทเนียมเขาจะสูงราคาสูงกว่าประมาณ5 เท่าถึง6 เท่า
ฮะ 5 ถึง 6เท่าเลยเหรอโอ
ใช่พี่ราคา mat จ้ริงๆอ่ะ
โอ้
เราเลยจะชอบเจอบางที่ที่แบบว่า ถ้าทำสแตนเลสหนามิลครึ่ง
อ่า อ่า
แต่พอเป็นไทเทเนียมอาจจะเหลือ 0.8 หรือมิลนึง
อ๋อ
เพื่อให้ cost มันลดลงมาเพื่อให้
มันถึงแตกง่าย
ก็มีส่วนพี่แล้วก็ปัจจัยมันก็อยู่ที่แบบว่าการเชื่อม
อืมอืม อืมอืมอืม
การ ประกอบแล้วก็อยู่ที่ ความชำนาญของช่างด้วยครับ
โอเคเข้าใจแล้วแต่ถ้าเกิดว่าสังเกตจริงๆเนี่ยอย่างตัวตอนนี้เนี่ยที่กำลังจะใส่กับฮาร์เลย์คันนี้เนี่ย
ครับ
นี่คือของจริงเลย
ใช่
ทำไมเนื้อหนาหนาคือดูเนี่ยดูเกรดเนี่ยหนามาก
เขา มีแรงสั่นสะเทือนมีแบบกำลังอัดค่อนข้างเยอะครับคือฮาร์ลีย์เดวิสันถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ชิ้นส่วนมันไม่หนาเพียงพอแล้วการเชื่อมประกอบไม่ดีมันมีปัญหาแน่นอนพี่
มันบาง คือมันขยโยกขยเยกปั๊บแตกร้าวได้เลย
ใช่ใช่ขนาดเชื่อมดีๆอ่ะ
อ่า
เราเน้นไปแล้วอ่ะอะไรไปแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็เกิดขึ้นได้พี่ถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานๆ
นั่น อือฮึ
แต่ถ้าลองคิดดูถ้ากลับกันอ่ะเป็นคนที่ไม่เข้าใจเลยแล้วตาสียายสาอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันยิ่งไม่มันก็จะยิ่งไปไวกว่าปกติ
แสดงว่าที่ร้านของบิ๊กเองเนี่ยในเรื่องของไทเทเนี่ยก็คือมีทั้งแบบบางแบบหนาด้วย
ไม่พี่คือถ้าถามว่าถ้าทำท่อ
อืม
จะเป็นความหนาเดียวเลยใช่แต่ถ้าเกิดเป็นเพลทท่ออาจจะมีบางกว่าบางจุดหรือว่าแบบบางอันก็หนากว่าแล้วแต่ชิ้นงานแล้วแต่จุดประสงค์ที่เราจะใช้ครับพี่
แบบนี้เลย ครับ อ๋อ อืม แต่ถือว่าจริงๆแล้วชิ้นงานตัวนี้เนี่ยหนามากนะในความรู้สึกพี่นะเพราะว่าเท่าที่เคยใช้ในเรื่องของการ
ใช่พี่ ใช่ เนี่ยครับพี่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยพี่จอนลองดู
ทำท่อไทเท โอ้ โอเค
เนี่ยความหนาของมัน
หนาอยู่หนาอยู่หนามากเลยนะครับ
ใช่ อันนี้คือแผ่นที่แบบเรามาทำปลายท่อทำอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าโอเค
แต่ปกติแบบบางทีเวลาเราเจออะ
อืม
สมมุติว่าเป็นตัวท่อเรามองถ้าเกิดว่าเป็นท่อที่เราก่อนใส่เงี้ยเรามองอะมันบางแบบบางจ้อยเลยอะไรอย่างนั้นอะคือมันไอ้นะก็อันตรายพี่
อืม อืม อือฮึ โอเคเข้าใจแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือเตรียมตัวขึ้นงานแล้ว
ใช่ครับพี่
แล้วตัวของตัวไทเทเนี่ยบิ๊กมีในเรื่องของวัสดุไหมโชว์หน่อยได้ไหม
มีได้พี่
อ่าน่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าป่ะ
ไปดูพี่
โอ้ตอนนี้เข้ามาที่บริเวณสต็อกของตัวไทเทเนียมแล้วก็มีสแตนเลสด้วย
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ย บิ๊กมีทุกไซส์เลยนะ
ใช่ครับพี่ทุกไซส์ที่เขาผลิตอะพี่เพราะว่าบางทีเรา
โอ้โห ทุกไซส์ที่เขาผลิต
ต้องสำรองไว้บางทีลูกค้าได้ไม่ต้องรอพี่
อ่า
ใช่พี่
คือจะเป็นรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ท่อ2นิ้ว3นิ้วคือเรามีหมดเลยโอ้แจ๋วมากเลย
ใช่พี่ คือก็มีแบบบางคนที่แบบหัดทำเองยังเคยมีโทรมาขอซื้อแบ่งผมก็ขายแล้วพี่เออก็แบบว่าบางทีก็แบ่งให้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีพี่
อ่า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  โอเค พี่ถามเป็นความรู้นิดนึงเด็อย่างตอนเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นก็คือชิ้นงานที่ทำเนี่ยเป็นลักษณะของการเดินคอท่อ
ใช่ครับพี่
แต่ว่าพอมันเป็นลักษณะของปลายท่อล่ะ ปลายท่อเนี่ยในเนี้ยมันเป็นไทเทกลมหมดเลยอย่างนั้นก็คือต้องซื้อเป็นไทเทแผ่นถูกป่ะ
ใช่พี่
แล้วเอามาทำเป็นครอบ
ใช่ครับพี่
อ๋อก็จะต่างหากทีหนึ่ง
มันก็เราก็จะทำเป็นรูปทรงจากแผ่นแหละครับพี่
อืมโอเคแต่ก็คือเป็นชิ้นงานไทเทเนียมเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเค อันนั้นก็คือในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการทำคอท่อที่เป็นไทเทเนียม
ใช่พี่
คุยกันมาตั้งนานจริงๆแล้วคนที่ใช้เป็นไทเทเนียมทำท่อเนี่ยมันดีกว่าท่อสแตนเลสหรือว่าท่อเหล็กยังไง
เออไม่เป็นสนิมพี่แล้วก
อืม็
ความสวยงามถ้าตัวฮาร์เลย์อะไรพวกนี้พี่
อืม ครับ
รถเขา ความร้อนอะในตัวรถอยู่ประมาณ200องศา
อือฮึ ร้อนมาก
คือมันร้อนแบบเหมือนโดนไฟตลอดเวลาพี่ถ้าเกิดเป็นสแตนเลสมันก็จะดำ
อ่า อ๋อ
คือพอดำเสร็จแล้วตัวรถบางทีก็จะดูแบบหมอง
ไม่สวย
ไม่สวยเท่าที่ควรใช่ครับพี่
คือถ้าเกิดว่าเราเคยใช้เป็นสแตนเลส
ครับ
ใช้เป็นนานๆโดนน้ำดำเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไทเทไม่ดำ
ใช่พี่ มันก็จะอยู่สีแบบลุ้งๆ
อ่า
อาจจะมีแบบว่าถ้าใช้ไปนานก็อาจจะมี fade แบบว่าสีจะจืดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับพี่แต่เขาก็จะไม่ดำพี่
หมองๆหน่อยนึง ไม่ดำเหมือนสแตนเลส
ถ้าดำดำก็มีช่วงแค่ต้นคอที่แบบ
ร้อนจัด
ร้อนจัดๆจริงๆแต่ก็ไม่ได้ดำจนแบบว่าเหมือนสแตนเลสที่เป็นด่างๆอะไรเงี้ยครับ
โอเค เข้าใจละ อืม อันนี้คือเรื่องของตัวท่อแล้วก็ปลายมีอย่างหนึ่งที่อยากขอความรู้มากเลยก็คือเรื่องของงานเชื่อม
อืม
เพราะว่าพี่เห็นเนี่ยงานเชื่อมไทเทเนียมเนี่ยมีหลายแบบหลายรูปแบบมาก
ใช่พี่
เห็นเชื่อมเป็นเกล็ดปลาเชื่อมแบบเป็นแบบรอบๆเส้นเดียวถูกไหม
ใช่
ซึ่งไอ้รอบๆเส้นเดียวเนี่ยเมืองไทยไม่ค่อยเห็น
มันใช่พี่มันเป็นระบบเพาพี่แบบว่าถ้าถามว่า
มันน้อยมาก อ่า
ความแข็งแรงอะพี่ของชิ้นงานเนี่ย
อืม อือฮึ
มันเกิดจาก การเชื่อมเนี่ยต้องอธิบายก่อนมันคือการหลอมรวม
อืม อืม อืม
คือถ้าถามว่าการที่คนแต้มแบบแป๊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 บไปรอบๆอ่ะ
อืม
โดยทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งเหมือนเราเอาบ่อหลายๆบ่อมาต่อกันนะพี่
อ่าอ่า
อ่ะแล้วมันก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นอันอันเดียวกัน
อ่า
คือถ้าถามว่าเวลาเผาเนี่ยพี่มันจะลากเหมือนคลองเลยเส้นเดียวกัน
แต่ทำไมเมืองไทยไม่ค่อยมีอ่ะ
คือ
น้อยนะ
มันถ้าถามก็มีพี่แต่ว่าอยู่ที่ร้านอยู่ที่คนทำนั้นๆใช่
ว่าเขาจะทำหรือเปล่าอ๋อ
แล้วก็มันค่อนข้างยากกว่าด้วย
คือที่เห็นเลย
ยากกว่าซับซ้อนกว่า
ที่เห็นเลยนะ
ครับ
ที่ทำกันอย่างท่อนอกเนี่ยก็คือพวกท่อออสตินท่อ AR หรือท่อ
อ่าครับ
Akrapovic ที่ว่าเดินแล้วแบบเส้นเดียวเลย
อ่าครับ อ่าครับ
ที่ถามมาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกคือมีทำไหม ที่ร้านเรามีทำได้เหรอโอ้แจ๋วแล้วไอ้พวกเกล็ดปลาธรรมดานั่นคือสบายๆเลย
ได้พี่ ได้ ใช่
มีชิ้นงานโชว์ไหม
มีครับพี่นี่เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะ ได้ไงเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
ได้โอเคครับ
เอาล่ะเมื่อกี้นี้พูดคุยกันเรื่องของตัวคอท่อปลายท่อแล้วก็วัสดุที่เป็นไทเทเนียม
วิธีการเชื่อม
วิธีการเชื่อมแล้วนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่พี่ถืออยู่ในมือเนี่ย
ครับ
ถ้าเอาแบบทั่วๆไปเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็คือการเขาเรียกว่าการดัดด้วยเครื่อง
ใช่ครับพี่ใช่
ใช่ไหม หรือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนนี้ก็อาจจะมีการดัดที่แบบว่าใส่ทรายแล้วก็เป่าเป่าเป่าให้มันงอ
เดี๋ยวนี้ก็ใช่พี่เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้กันพี่เพราะว่าบางอย่างตัวเครื่องอ่ะ
อืม
มันก็
ดัดไม่ได้
จำกัดใช่พี่มันไม่เอื้ออำนวย
องศามันไม่ได้ถูกไหมโอเค
ใช่พี่ มันไม่ได้แบบตามที่เราต้องการให้มันลื่นไหลโค้งอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
คือช่วงโค้งเขาอ่ะเครื่องตัวไหนก็จะเท่านั้นเลยพี่นอกจากว่าไปทำโมเพิ่มทำอะไรเพิ่ม
ครับ อ๋อ
ไม่งั้นมันเลือกไม่ได้คือยังไงมันก็ต้องท่านั้น
เข้าใจละ
แล้วประจวบเหมาะกับเครื่องดัดเนี่ยพี่
อืม อืม
มันจะเป็นแรงไฮดรอลิกจับ
อืม
เวลาแป๊บโดนจับอะพี่
อืม
ตัวแป๊บเขาจะไม่กลมแล้วก็
อืม
จะเล็กลง
เคยเห็นก็คือ
จะเสียขนาดความโตไปนิดนึง
มันจะมีบีบลงบี้ลง
ใช่พี่ คือเขาจะจับนี่แหละพี่ปุ๊บ
อือฮึ
แต่พอมันบีบเนี่ยพี่
อ่า
มัน ด้วยความแรงที่บีบให้ตัวแป๊บอยู่ไม่ดิ้นไปไหนอ่ะ
อืม
มันทำให้ตัวแป๊บเนี่ยเล็กลง
อ๋อเหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ใช่พี่ ใช่
แล้วก็จะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคอคอดมากๆก็มีใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ดีนี่คือเห็นแบบเป็นคลื่นเลย
ใช่ครับพี่
ประมาณนั้นเขาก็เลยต้องทำการเชื่อมให้เป็นลักษณะของควัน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 นั่นเอง
ใช่พี่
โอเคแต่อันนี้ก็คืองานที่เป็นวัสดุแบบทั่วๆไปทำกัน
ใช่พี่
ทีเนี้ยที่ตอนเนี้ยบิ๊กกำลังถืออยู่ในมือ
อันนี้คือ
มันคืองานไทเทที่โชว์การเชื่อม
ใช่พี่อันนี้เป็นแป๊บไทเทเนียม
ครับผม
เนี่ยแหละพี่แต่ว่าอันนี้เตรียมไว้ให้สำหรับพี่จอน ดูแบบว่าเอาไว้ให้เพื่อนๆดูเป็นคอนเทนต์ด้วยพี่
โอเคอันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้สวยจัดเอาอันนี้ก่อนที่อยู่ในมือเนี่ย
ได้
เราจะเห็นได้ว่ามันมีการเชื่อมหลายหลายแนวมาก
ใช่พี่หลายรูปแบบ
ใช่ไหมอย่างอันเนี้ยที่เห็นเส้นๆเนี่ยก็เป็นลักษณะของเกล็ดปลา
ใช่
ทั่วๆไป
ใช่
เป็นลักษณะการแบบจิ้ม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 แล้วก็วนไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ครับพี่
แต่พอมาเป็นชิ้นนี้ ดูมันยาวๆใหญ่ๆแต่ว่าไม่ได้เป็นเกล็ดปลาเท่าไหร่
ใช่พี่
แบบนี้คือเขาเรียกว่าเชื่อมแบบไหน
อันนี้จะเป็นเชื่อมเพาพี่แต่ว่าเครื่องเนี่ย
อืม
มันปรับได้หลายแบบคือแล้วก็อยู่ที่มือคนด้วยพี่ไออย่างเงี้ยที่พี่จอนเห็นว่ามันเป็นเหมือนเกล็ดปลา
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
จริงๆมันคือเส้นตรงพี่แต่ว่าเราเชื่อมอย่างนี้
อืม
เราเชื่อมสลับฟันปลา
อ๋อเป็นแนวทาง
ควงหัว
เป็นเทคนิคในการทำลายว่างั้นป่ะ
ใช่พี่คือเราควงหัวให้มันแบบ
โอเค
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเกล็ดมังกรเกล็ดอะไรใหญ่ๆอะพี่
เข้าใจละโอเคคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วมันจะมาแบบอย่างนี้ได้เลย
ใช่พี่
มันต้องแบบนั่งนั่งแต้มปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไซส์ไปไซส์มาอย่างนี้
ทีเดียวพี่ลากฟืบเดียวแล้วก็
อ่า อ๋อโอเคแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเส้นนี้ล่ะเส้นนี้เส้นนี้
ใช่ เส้นนี้
เส้นเนี้ย
เส้นนี้ก็เป็นเชื่อมเพาแบบรอบเดียวเหมือนกันพี่แต่ว่า
แต่เป็นเส้นเล็ก
ใช่อยู่ที่ไฟอยู่ที่
อ๋อ
การปรับ
อืม
ว่าเราต้องการให้มันออกมาแบบไหน
ดังนั้นเนี่ยก็คือมันก็เป็นการเชื่อมแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมแบบเพา
ใช่พี่
โอเค
ถ้าแบบการ ออโต้หมุนฟืบอันนั้นเขาจะเรียกกันว่าเพาเป็นระบบเพาอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อันนั้นน่ะดูแบบยังหยาบๆอยู่
อ่า
มาดูชิ้นงานชิ้นนี้ครับ คือถ้าเกิดว่ามองนี่นึกว่าแต้มสีระบายสีเล่นแต่ทั้งหมดนี่คือเชื่อมหมดเลย
ใช่พี่ ใช่พี่
โอ้โหโคตรเทพ เนี่ยนี่คือการเชื่อมหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นเส้นหมดเลยสวยงามมาก แล้วก็มีการเล่นสีด้วย มันคือเพาหมดถูกไหม
ใช่พี่
แต่อย่างที่บอกเอาไว้ก็คือมันเป็นลักษณะของการ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร วิธีการแต้มแล้วก็การใช้ไฟ
วิธีการเชื่อมใช่พี่
สวยมากบิ๊ก
แต่อันเนี้ยจะเป็น
ยัง อ่ะแนะนำ
อันเนี้ยจะพิเศ
อธิบายหน่อย
ษนิดนึง
อธิบายหน่อย
ตรงที่ว่า พอเรา พัฒนาเราเริ่มมาทำรถฮาร์เลย์เริ่มมาทำรถอะไรที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือระบบเชื่อมเราก็จะเป็นแบบ black purge หมดเลยคือจะมีแก๊ส
อืม
เลี้ยงแก๊สข้างในทั้งหมดคือจะไม่ใช่แบบว่าปกติอะ แก๊สมันจะออกแก๊ส
แก๊สออกข้างนอกยิงปึ้งปึ้งปึ้ง
อาร์กอนจะออกทางปืน ฟืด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 แต่เราเนี่ยเรามีหัวที่ทำมาสำหรับว่าปล่อยไว้ข้างในด้วย
อืม อือฮึ
เพื่อให้มันการหลอมรวมมันสมบูรณ์แบบพี่คือข้างในเขาก็จะติดเหมือนข้างนอกเลย คือมันจะเสริมความแข็งแรงแล้วก็เสริมความทนทาน
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าถามว่าหลักจริงๆมันก็ควรเป็นอย่างนี้
เออใช่เพิ่งเห็น อืม แต่ที่ทำทานมาที่เคยทำท่อมาไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
คือส่วนมากแล้วก็คือจับปั๊บแล้วก็แต้มแต้มแต้มแล้วข้างในก็คือไม่ทำ
ใช่พี่ ใช่
พอเวลากลับกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมปั๊บขาด
ใช่พี่
แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูครับ คืองานแบบว่ามีเชื่อมข้างในจริงๆแล้วก็เป็นเส้นแล้วถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ยนี่คืองานเหมือนกับงานพวกออสตินงาน AR งานที่แบบ
แล้วมันพี่จอนลองลูบสัมผัสดูดิพี่
เทพๆอ่ะ อ่า
มันจะไม่สะดุดเลย
โอเค คือไม่ได้มีแค่เชื่อมข้างนอกแต่มีเชื่อมข้างในด้วยนะครับเพื่อนๆ โคตรเจ๋งอ่ะ
คือมันไม่ใช่การ เชื่อมสองรอบหรือสามรอบหรืออะไรอย่างนี้นะพี่มันคือการเชื่อมรอบเดียวแต่ว่ามัน
อืม รอบเดียวแต่ว่ามีอุปกรณ์พิเศษเพิ่ม
ใช่
ก็คือเลี้ยงแก๊สไว้ข้างในอีกทีนึง
ใช่
ก็เป็นเทคนิคที่
แล้วมันก็อยู่
หลายๆ คนไม่ได้ทำ
ที่การปรับไฟแล้วก็ความแรง
อ่า อืม
อะไรหลายๆอย่างให้มันสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เรียกว่าประสบการณ์ดีกว่า
ใช่พี่
โอเคเข้าใจแล้วว่าความแตกต่างมันเป็นอย่างไร
ใช่
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแต้มๆง่าย
ก็ถ้าถามว่าขั้นตอนอ่ะมันก็มากกว่าการทำปกติ
ๆใช่
แล้วทรัพยากรที่เราใช้แก๊สเอยไฟเอยอะไรมันก็มากกว่าใช่พี่
ก็มากกว่า อ๋อโอเค
มันก็เลยต้องแบบ
นึกภาพออกแล้วว่ามันมีความยากอ่ะ
ใช่พี่
มันคือค่าฝีมืออ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
คือผมเน้นทำงานแบบอยากได้เป็นงานศิลปะพี่
เข้าใจ
ใช่คือถ้าลูกค้าเขายอมจ่ายแล้วอ่ะก็อยากให้เขาได้ของที่เราทำไปเต็มที่ดีที่สุด
คือ ลิ อ่ะ คือถ้าเกิดว่าทั่วๆไปอ่ะเราพูดกันตรงๆเนี่ยทั่วๆไปนะ
ใช่พี่
ก็คือแบบอาจจะแบบเชื่อมลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
พอละจบละแล้วก็เอาปัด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 ออกให้มันเรียบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานโชว์ฝีมือของคนเชื่อมเนี่ยแบบนี้เนี่ยโอ้โหยังไงแม่งก็เท่อะ
ใช่ ใช่พี่ ใช่ ไทเทเนียมอ่ะพี่มันไอ้นี่อย่างหนึ่งพี่คือไม่สามารถเจียออกเหมือนสแตนเลสได้
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าเชื่อมไปแล้วเจีย
อ่า
มันแตกเลยพี่
โอ้
ใช่
ดังนั้นเวลาที่ยิง
จะมีแค่เหล็กกับสแตนเลสที่สามารถ
เจียได้
ลบรอยหลบลักไก่อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ไทเทเนียมไม่สามารถทำได้
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบบว่าช่างเชื่อมผิดปั๊บเป็นตุ่มออกมาปั๊บเสียเลยโอ้โหเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ใช่ ก็ต้องเน้นพี่ใช่
<laughs> ยากมาก
ใช่พี่เพราะว่าถ้าถามว่ากว่าจะได้แบบนี้เราก็ฝึกฝนแบบแล้วก็เก็บประสบการณ์กันมาหลายปีพี่
ยากมากยากมาก อืม อืม
แล้วก็ยอมแบบบางทีก็ยอมซื้อของแพงมาใช้ยอมอะไรอย่างเงี้ย
มันเสีย คือถ้าเกิดมันเสียมันคือเสียไปเลย
ใช่ ใช่
โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมแบบชิ้นงานฮาร์เลย์ออกมาแบบเนียนๆเทพๆจากซาเวียมันถึงสวยขนาดนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผมนอกเหนือจากนั้นนะครับวันนี้ก็เลยบอกว่าบิ๊กช่วยดูในเรื่องของตัวท่อรถให้หน่อยเรามีในเรื่องของรถแอบมาทำคันหนึ่งครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการทำที่บิ๊กบอกว่าเร็วที่สุดแล้วคือ
ซุ่มมา ใช่พี่
วันเดียวเสร็จ ไทเทเนียมด้วย
เตรียมไว้ให้
แต่มันคือรถคันไหนไปชมกันเลยครับ
ได้ครับ
แต่ตอนนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นการโชว์ของแล้วนะครับกับเรื่องของงานที่ใช้เวลาทำเพียงแค่ประมาณ1วันเท่านั้นเองนะครับคือเป็นงานสร้างใหม่หมดเลยว่างั้นดีกว่า
ใช่ครับพี่
คิดเองทำเองประกอบเองเสร็จสรรพ
ใช่ มัน เอาจริงๆอ่ะมัน เราต้องดีไซน์ด้วยมันเลย
มันเลยยาก
ช้า คือมันอยู่ในสมองนานพี่กว่ามันจะออกมาเป็นชิ้น
ไม่ได้ก๊อปอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ไม่ได้ก๊อปใช่พี่
confirm ว่าไม่ได้ก๊อปเพราะว่า
สไตล์เลยพี่ใช่พี่
สไตล์ใครสไตล์มันนะครับเอาไปว่าอยากรู้ไหมว่ามันคือรถอะไรงั้นโชว์กันเลยดีกว่าปะกล้องไหลไปเลย นี่ครับมันคือ Honda Lead คันชมพูนี่เองเปลี่ยนท่ออีกใบแล้วนะครับอยากจะมาลองดูซะหน่อยกับเรื่องของงานไทเทเนียม
อืม ยินดีครับพี่
ทั้งหมดนี่คืองาน1วันแล้วก็เป็นงานไทเททั้งหมดเลย
ใช่
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือ ออกแบบมาอาจจะเรียกว่าไม่ได้เหมือนกับชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะในเรื่องของงานก็คือตัวคอท่อเนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อกี้เลย ไม่มีแบบว่าแบบอะไรขังปลาแบบก้านแบบอะไรนะ
ใช่พี่บางทีมันจะมีตามดมีอะไรที่เป็นจุดๆอะไรเงี้ยใช่
ขี บปลาตามด ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ครับไม่มีเลย มาแบบเนียนๆเลยนะครับสวยงาม คืออารมณ์ท่อนอกเลยอ่ะ
ใช่พี่
แจ๋วมากนะครับ
ก็
ยากนะ
ใช่พี่ถ้าได้ทำก็ จริงๆก็น่าจะ มีเวลามากกว่านี้พี่ที่แบบต้องใช้เวลามากกว่านี้
อันนี้คือแบบว่าเร่ง <laughs> วันเดียวทิ้งรถเมื่อคืนนี้วันนี้เสร็จแล้วนะครับ1คืนเท่านั้นเองอ่ะทีนี้ถามบิ๊กหน่อยแล้วกันอย่างที่เราเห็นแบบว่า ควันปั้มแบบเป็นรอยๆแบบทั้งหมดเนี่ย
ครับพี่
ทุกรอยเนี่ยคือการเชื่อมหมดเลย
ใช่พี่
ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีทั้งหมด20ป้องก็คือเชื่อม20ป้อง
ใช่พี่
โอ้โห
เพราะว่าบางทีงานมันเสน่ห์มันก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่มันอยู่ที่ความยากอยู่ที่ ความท้าทายของมันด้วยพี่
ยากมากยากมาก คือนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยครับไหลมันเรื่อย มาดูตรงตัวคอท่อเสร็จปั๊บดูปลายท่อต่อ ปลายท่อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไทเทเหมือนกันที่เป็น
มีเลเซอร์สีทองไงพี่
ท รงกรวยเดี๋ยวดูทรงกรวยก่อน อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการใช้แผ่นพับถูกไหม
ใช่พี่
โคตรฝีมืออ่ะพับแบบมาเป็นกรวยสวยงามมากเลยไม่ได้ขึ้นแบบนะฮะอันนี้คือทำมาสดๆนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกรวยแป๊บออกมาแล้วก็มีเลเซอร์ที่นี่ก็มีเลเซอร์ของตัวเองด้วยนะครับ สังเกตนะครับว่า ไม่เหมือนใครแน่นอน ซาเวีย Special for Johnrider ว้า
อืม
คือง่ายๆเลยใครที่บอกว่าอยากจะเอาท่อตัวเองมาแล้วให้แบบเป็น Limited Edition บอกบิ๊กได้เพราะว่าเรามีเครื่องเลเซอร์เอง
ได้พี่ ได้พี่ ใช่
ไม่ได้ไปจ้างใครด้วยว่างั้น
ไม่ได้จ้างพี่
แจ๋วอะแจ๋ว
แล้วทั้งหมดนี่เป็นงาน handmade แบบว่า
handmade 100%
ใช่พี่
ทั้งหมดนี่คือ handmade หมดนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของตัวเนี่ยครับ ตัวยึดท่อนี่ก็เป็นไทเทอะ
สแตนเลสครับพี่ใช่
เป็นสแตนเลสแต่ว่าได้สีได้สวยนะ สวยนะ
เพราะว่า ถ้าเป็นขาเหล็กสีดำผมว่ามันก็ดูแบบมันก็ดูธรรมดาใช่ใช่
ไม่สวย ธรรมดา ธรรมดาแต่ว่าการออกแบบมาก็คือเนี่ยวัดองศามาให้มันขนานออกมาแล้วก็จุดยึดก็คือแข็งแรง
ใช่พี่ เนี่ยลองจับดูพี่
ปึกนอกเหนือจากนั้นครับตรงตัวจุกของปลายท่อก็สวยนี่ยังมีการโชว์ครับ เผาไดสีแบบนี้แบบนี้ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตดูเนี่ย นี่คือสีที่เป็นสีไทเทจริงๆถูกปะ
ใช่ครับพี่
อันนี้คือไทเทเลย
สีที่เกิดจากตัวของเขาอะพี่
ตัวเนื้องานไทเท
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนสีอย่างเงี้ย มันคือการพ่นไม่ใช่ครับพ่นการเผาถูกไหม
ใช่พี่
แต่พี่ก็เคยเห็นว่ามันเผาแล้วมันมีแบบมีหลายสีอะ
ใช่
ใช่ป่ะ
มันอยู่ที่ความร้อนที่เราใช้พี่
อ๋อ
คือมันจะไล่ไปตามระดับ เหมือนเราขี่รถไปเรื่อยๆพี่ตอนแรกมันก็เข้มๆม่วงๆน้ำเงิน
อ่า อ่า อ่า
พอใช้ไปถึงจุดที่แบบจุดหนึ่งแบบระยะหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มฟ้าอ่อนลง
อ่า
เขียวบ้างเขียวก็เคยเห็นใช่ไหมพี่น็อตไทเทก็มีเขียวเพราะว่าตัวเขาเองอะไปได้หมด
อ๋อ เคย ใช่ เหรอ
ใช่พี่แต่อยู่ที่ความร้อน
มันอยู่ในเรื่องของความร้อนคุมของเขาเอง
ใช่ ใช่
เข้าใจแล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าสังเกตดูในเรื่องของการเชื่อมบางตัวก็เป็นสีหนึ่งบางตัวก็เป็นสีหนึ่งนั่นคือการควบคุมอุณหภูมิของการเผาของการเผาไฟป่ะ
ของการเชื่อมใช่พี่
โอ้แจ๋วโอเค ถือว่าเป็นงานออกแบบงานศิลปะเลยนะ
ใช่
คือถ้าเกิดว่า
เพราะว่ามันเอาจริงๆถ้าเกิด เราไม่เน้นนะพี่
ครับ
มันก็จะ แทบไม่มีอะไรเลยนะพี่
มันก็ทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่
แต่พอมาเป็นลักษณะนี้ปั๊บถ้าบางคนเนี่ยดูเผินๆก็อย่างที่บอกคือทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดว่าดูเทปนี้ปั๊บอ๋อมันยากแบบนี้นี่เอง
ใช่เวลาเลือกซื้อของเวลาอะไรด้วยพี่เราได้ดูเป็นความรู้ประกอบบางที
ดูเป็นเกรดฝีมืออะว่าอันเนี้ยของจริงนะครับก็จะเห็นได้ว่างานออกมานั้นคือไม่ได้มีแบบว่าเชื่อมแบบเป็นเกล็ดปลาเลยอะเชื่อมแบบแบบเพาใช่ไหมเพาโอเคเป็นความรู้นะฮะ
ใช่ ใช่พี่ คือถ้าถามว่ามันได้ความแข็งแรงมากกว่าด้วยพี่มากกว่าการแบบเชื่อมแบบทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ยพี่
แสดงว่าถ้าเราพูดถึงงานฝีมือแล้วก็งานในเรื่องของคุณภาพแล้วเนี่ยเป็นไทเททำแบบนี้ราคามันก็เลยสูงกว่า
ใช่
ปกติ
ใช่ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่
รวมถึงเอาตรงๆนะอาจจะเรียกว่าราคาสูงกว่าร้านอื่นด้วย
ใช่พี่เพราะเราขายฝีมือพี่เราดูแล service mind อะไรแบบ
ถูกไหม เราขายฝีมือ อืม อืม
เราเต็มที่คือลูกค้าใช้ไป
อืม
น้องพี่อยากให้มันสั้นลงพี่อยากให้มันยาวขึ้นมาอะไรเราก็ยังดูแลเขาตลอดพี่แบบ
อืม อืม
ใช่
ประมาณนั้นนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับมันคืองานฝีมือเหมือนกับว่าคนที่ขี่ฮาร์เลย์คันละเป็นล้าน
เหมือนลายเซ็นนะพี่คือถ้าถามว่าท่อชุดหนึ่งเนี่ยออกจากที่ไหนไปอ่ะมันมีลายเซ็นเลยนะพี่ถ้าเกิดว่าคนเป็นช่างอ่ะคือเราดูรู้เลยว่าออกมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
เออ อืม ใช่ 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 ถูก คือเห็นแบบโค้งๆงอๆนี่รู้เลยของบิ๊กทำแน่นอนประมาณนั้น
<laughs>
หลายๆคนสงสัยนะฮะว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วเสียงเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังดูนะครับ
ได้พี่เชิญเลยครับ
เพราะว่าคันนี้เนี่ยคือบิ๊กออกแบบให้นะฮะเขาอยากจะให้แบบไม่เหมือนชาวบ้าน เราก็ตามใจน้อง เมื่อกี้เราไปขี่แล้วโอ้โหมันพุ่งพรวดเลย มาเป็นลูกครับ คือแบบว่ากระแทกปั๊บพุ่งพรวดพุ่งพรวดตลอดเลยติดมือเลย
ติดมือพี่ ติดมือ
ติดมือกว่าตอนที่ใส่ท่อตัว ท่อสร้างเมื่อกี้อีก
ครับ
นะแต่ว่าอาจจะมีเสียงดังนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่แบบอยากทำแบบท่อเงียบแล้วก็ทำได้ถูกไหม
ทำได้พี่แต่คือเราทำแบบมีจุกลดเสียงมี
ก็คือ อืม
silencer อะไรให้แบบใช้งานถูกกฎหมายอะไรเลยก็ได้พี่
อืม อ่าฮะ นั่นแหละจะได้ไม่ต้องแบบกวนชาวบ้านเขานะครับ
ใช่พี่
แต่คืออยากจะบอกว่าตัวท่อไทเทเนียมนั้นน่ะความเป็นมามันเป็นอย่างไรแล้วก็การทำมันยากอย่างไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกรดในเรื่องของวิธีการเชื่อมมันแตกต่างกันสิ้นเชิง
ครับ ใช่พี่
ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ความรู้กันไป
ได้ครับยินดี
นะ ฉะนั้นก็คือสังเกตนะครับรถด้านหลังก็คือฮาร์เลย์ล้วนๆร้านนี้จริงๆรับหมดทุกรุ่นนะแต่ช่วงนี้คือฮาร์เลย์มากระจายเลย
ใช่พี่ ใช่ก็ตั้งแต่กระแสมาก็ทำไม่ทันนะพี่
ทำไม่ทัน
คือ
<laughs> เชื่
<laughs> แต่
อ
ก็รับหมดแหละพี่ถ้าลูกค้ารอได้อะไรให้มีอะไรให้ช่วยเหลือเรายินดีหมดเลยครับ
เรียกว่าเป็นคิวว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับใครอยากจะทำท่อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสแตนเลสก็ได้จะเป็นไทเทก็ได้ติดต่อบิ๊กซาเวียได้ยังไงบ้าง
ใช่ เอ ทางเพจก็ได้ครับ
ทักมาทางเพจ
ใช่หรือไม่ก็ทางเบอร์โทรเพจอะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้หมดไลน์ก็มีพี่
โอเค
ไลน์จะเป็น Savia_racing shop ครับ
โอเคให้ทางกราฟิกทำให้ปึ๊บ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 ตามนี้เลยนะครับจะได้รู้จักกันว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่าอยู่ใกล้ๆบ้านผมถนนสามวาแล้วกันแต่ว่าติดต่อหลังไมค์กันเองแล้วกัน
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณบิ๊กมากที่สละเวลากันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ยินดีครับพี่ชายยินดียินดี ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เรากลับไปก่อนอย่าลืมนะครับจะซื้อในเรื่องของท่อไทเทเนียมเนี่ยลองดูกันว่างานมันเป็นอย่างไรงานมันโอเคไหมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ